ปัจจุบันของเราเนี่ยแหละที่มันจะสามารถสร้างอนาคตที่สุดยอดได้ Happy now มีความสุขตั้งแต่ตอนนี้เลย ไม่ต้องรอหลายคนจะต้อง รอให้ชีวิตประสบความสำเร็จก่อน ชีวิตรวยก่อน มีแฟนสวยๆ มีแฟนหล่อๆ มีแฟนดีๆก่อน ถึงตอนนั้นชีวิตที่ได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว คงจะมีความสุข ค่อยจะมีความสุข แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ สมการมันจะกลับหัว เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าคุณมีความสุขตอนนี้ไม่ได้ ต่อให้ชีวิตคุณ รวยแล้ว คุณก็ไม่มีความสุขเหมือนเดิม แล้วพอคุณรวยขึ้นไปแล้ว แล้วคุณไม่มีความสุขเหมือนเดิม คุณก็จะกลับมาจนเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคุณต้องมีความสุขตั้งแต่ตอนนี้ให้ได้เลย ตั้งแต่ยังไม่ได้มีอะไรเลย ก็ต้องมีความสุขตั้งแต่ตอนนี้ เพราะฉะนั้น ชีวิตเราคุยเรื่องไหนแล้วเรา happy มีความสุข คุยเรื่องนั้นทำอะไรแล้วเรารู้สึกดี happy มีความสุข ให้เราทำเรื่องนั้น คนที่ตื่นรู้อยู่ในสภาวะปิติสุขแล้วเนี่ย เขามีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องมีเหตุผล นั่งอยู่เฉยๆคุยอยู่ธรรมดา เขาก็มีความสุข เพราะฉะนั้นเราทุกคนคือผู้ตื่นรู้นะคะ เราจะต้องมีความสุขได้เลยตอนนี้ โดยที่ไม่ต้องมีเหตุผล